สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลนะครับ วันนี้เราก็คัดสรรประเด็นน่าสนใจจากแหล่งข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาขุดคุ้ยข้อมูลกันจากวิดีโอสัมมนาออนไลน์ของ HubSpot นะคะ หัวข้อ Unlock the Future of Business with HubSpot AI Webinar
อ๋อ ที่เพิ่งจัดไป
ใช่ค่ะ เป็นอัปเดตของปี 2026 เลย แต่ว่าเขามีหลายส่วนมาก วันนี้เราจะขอโฟกัสไปที่การอัปเดตในฝั่ง Marketing Hub เป็นพิเศษค่ะ
เยี่ยมเลยครับ HubSpot นี่ก็เป็นแพลตฟอร์มที่นักการตลาดหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ หลักๆ เขาก็จะมีโมดูล Marketing Sales Service
ครับ แล้วก็มีตัว CRM เป็นฐานข้อมูลลูกค้าอยู่ตรงกลาง เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน
ถูกต้องค่ะ ทีนี้เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยนะคะ ก็คืออยากจะมาสำรวจเครื่องมือเด่นๆ ใน Marketing Hub
ครับผม
ทั้งตัวที่อาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว แต่มีการปรับปรุงใหม่ หรือว่ามีมุมที่น่าสนใจเพิ่มขึ้น
อ่าฮะ
แล้วก็โดยเฉพาะเครื่องมือใหม่ๆ เลยที่แบบ HubSpot เอา AI เข้ามาช่วยเยอะมากๆค่ะ
โห น่าสนใจเลย เพื่อให้นักการตลาดเห็นภาพเนาะว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์จริง ๆ ได้ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก่อนอื่นอาจจะขอปูภาพรวม Marketing Hub เร็วๆ นิดนึงนะคะ
ได้เลยครับ
หลักๆ เลยก็คือช่วยตั้งแต่การสร้าง awareness เลย ให้คนรู้จักเรา
ครับ
การเปลี่ยนคนที่สนใจให้กลายเป็น lead หรือว่าที่ลูกค้า
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการจัดกลุ่มข้อมูล segment ลูกค้าทำ nurturing ดูแลความสัมพันธ์ไปเรื่อย
จนถึงส่งต่อให้เซลล์ปิดการขาย หรือบางที Marketing ก็อาจจะทำแคมเปญปิดการขายเองได้เลย
ๆ หัวใจสำคัญก็คือ การส่งมอบคุณค่าที่ใช่ ไปให้ลูกค้าที่ใช่ ในช่องทางที่ใช่ ซึ่ง Marketing Hub เนี่ยก็มีเครื่องมือมา support ตรงนี้เยอะมากจริง ๆ ครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อาจจะทบทวนเครื่องมือเดิมที่สำคัญสำคัญกันก่อน แต่เน้นไปที่การปรับปรุงหรือมุมที่น่าสนใจนะคะ
ได้ครับ อย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้จริง ๆ ก็คือ email Marketing เนาะ
แน่นอนค่ะ อันนี้ HubSpot ทำได้ครบวงจรมามากอยู่แล้ว ทั้งส่งแบบครั้งเดียวหรือที่เราเรียกว่า regular email
ครับ
หรือจะตั้งเป็นระบบอัตโนมัติหรือ automated email ก็ได้
อ๋อ แบบตั้งเงื่อนไขได้
ใช่ค่ะ เช่น ซื้อสินค้า A ไปแล้ว 3 วันค่อยส่งอีเมลติดตามผล หรือส่งเป็นซีรีส์ตามพฤติกรรมเลย ถ้าเปิดอีเมล A ส่ง B ถ้าคลิกลิงก์ใน B ส่ง C อะไรแบบนี้ค่ะ
การสร้างอีเมลก็ง่ายใช่ไหมครับ เหมือนเคยได้ยินว่า drag and drop
ใช่ค่ะ ลากวางวางเลย ใส่รูปภาพวิดีโอ รูปนี้ก็อัปโหลดเองได้ หรือจะให้ AI ช่วยสร้างให้ก็ได้นะคะ
โห มี AI ช่วยสร้างรูปในอีเมลด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนวิดีโอก็ฝัง YouTube ได้ หรือจะใช้ HubSpot Video Hosting เองก็ได้ ซึ่งอันนี้มันจะดีตรงที่ติดตามได้ด้วยว่าคนดูไปถึงไหนแล้ว
แล้วก็มีพวก personalization token ใส่ชื่อลูกค้าได้อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะทำให้ดูเป็นกันเองมากขึ้น แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างคือการวัดผลที่ละเอียดมาก
ครับ นอกจาก Open Rate Click Rate ทั่วไป
เขามีตัว Health Score ด้วยค่ะ ที่จะช่วยเทียบ performance email ของเรา กับค่าเฉลี่ยในอุตสาหกรรม หรือเทียบกับผู้ใช้ HubSpot คนอื่น
อ๋อ ดีเลยครับ ทำให้รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนควรปรับปรุงอะไรบ้าง
ๆ ถัดมาก็เป็น Social Media Management ค่ะ การจัดการโซเชียลมีเดียในที่เดียว
ครับ อันนี้ก็สะดวกดี ไม่ต้องสลับแอปไปมา
ใช่ค่ะ เชื่อมต่อได้เยอะเลย Facebook LinkedIn Instagram แล้วก็สำหรับเวอร์ชัน Pro ขึ้นไป ตอนนี้เชื่อม YouTube Channel ได้แล้วด้วยนะคะ
อัปเดตใหม่แล้วครับเนี่ย YouTube
ใช่ค่ะ ทำให้เราแบบ draft content ไว้ก่อน แล้วก็ตั้งเวลา schedule post ล่วงหน้าได้เลย
มี AI ช่วยเขียนด้วยไหมครับตรงนี้
มีค่ะ ช่วยร่างแคปชั่นให้ หรือช่วยสรุปเนื้อหายาวๆให้สั้นลงก็ได้
แล้วจุดเด่นของ HubSpot ในเรื่องโซเชียลคืออะไรครับ เทียบกับการโพสต์ตรง
จุดเด่นสำคัญเลยคือการที่เราสามารถ map โพสต์นั้นๆ เข้ากับแคมเปญในระบบได้ค่ะ
ๆ อ๋อ เพื่อวัดผล
ใช่ค่ะ เพื่อวัดผล ROI ได้เลยทำให้เห็นว่าโพสต์ไหนมันสร้าง lead สร้างลูกค้า สร้างรายได้กลับมาจริง ๆ ไม่ใช่แค่ดูยอดไลค์ยอดแชร์อย่างเดียว
เข้าใจเลยครับ แล้วมีอัปเดตอะไรใหม่ๆใน Social Management อีกไหมครับ
มีที่น่าสนใจมากเลยค่ะสำหรับ Marketing Hub Pro ขึ้นไปนะคะ ตอนนี้สามารถตอบ Direct Message หรือ DM ของ Instagram ได้โดยตรงจากใน HubSpot เลย
เฮ้ยจริงเหรอครับ อันนี้ดีมากเลยนะ ปกติต้องเข้าแอปมือถือตลอด
ใช่ค่ะ อันนี้ช่วยลดเวลาลดความยุ่งยากไปได้เยอะเลย
ยอดเยี่ยมครับ ต่อไปก็เรื่อง Ads Management การจัดการโฆษณา
ค่ะ อันนี้ก็เชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มหลักๆ ได้ครบ Facebook Ads Google Ads LinkedIn Ads
ครับ
แล้วก็ล่าสุดรองรับ TikTok Lead Gen Ads แล้วด้วยค่ะ
อ๋อ โฆษณาแบบกรอกฟอร์มบน TikTok
ใช่ค่ะ ประโยชน์ชัดๆ เลยคือ lead ที่ได้จากโฆษณาแบบ Lead Gen พวกเนี้ยมันจะไหลเข้า HubSpot CRM อัตโนมัติเลย
อ๋อ ไม่ต้องมานั่ง Export ไฟล์ CSV แล้ว Import เข้าเอง
ใช่ค่ะ ลดขั้นตอน ลดความผิดพลาดไปได้เยอะ แล้วก็แน่นอนว่าช่วยให้วัดผลแคมเปญได้ลึกขึ้น ทั้ง cost per lead cost per customer หรือถ้าเราเก็บข้อมูลการขายใน HubSpot ครบก็วัด ROI ได้เลย
มีเรื่องการติด tracking pixel ด้วยใช่ไหมครับ เพื่อตาม traffic จาก Ads มาเว็บ
ใช่ค่ะ ต้องติดตั้ง Pixel ของแต่ละแพลตฟอร์มผ่าน HubSpot Tracking Code
แล้วที่เด็ดอีกอย่างคือเราสร้าง audience จาก list ใน HubSpot ได้เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อันนี้ทรงพลังมาก เรามี list ลูกค้าเก่า หรือ list คนที่สนใจมาก ๆ อยู่ใน HubSpot เราก็เอา list เนี้ยไปสร้างเป็น Custom Audience หรือ Lookalike Audience บน Facebook หรือ Google ได้เลย
สุดยอดครับ ช่วยหาลูกค้าใหม่ๆ ที่คล้ายๆ กับลูกค้าเดิมของเราได้
ใช่เลยค่ะ ต่อมาเป็นเรื่อง Forms ค่ะ ฟอร์มสำหรับเก็บข้อมูลบนเว็บไซต์
ครับ ปกติหลายคนอาจจะใช้ Google Form แต่อันนี้คือสร้างใน HubSpot ได้เลย
ใช่ค่ะ แล้วข้อดีคือข้อมูลมันไหลเข้า CRM ทันที แล้วก็ใช้เป็น trigger เริ่มต้น Automation ต่อได้เลย
เช่นกรอกฟอร์มปุ๊บ ส่งอีเมล Welcome ทันทีอะไรแบบเนี้ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้เขามีอัปเดต จากเดิมที่เป็น Legacy Form หน้าเดียว ตอนนี้มีแบบ Multi Step Form ให้เลือกใช้แล้วด้วย
โอ้ ฟอร์มแบบมีหลาย ๆ หน้ากด next ไปเรื่อย
ใช่ค่ะ ทำให้ฟอร์มที่อาจจะต้องถามข้อมูลเยอะๆ มันดูไม่น่ากลัว ดูน่ากรอกมากขึ้น
อืม อันนี้น่าสนใจครับ แล้วก็มีพวก progressive fields hidden fields ด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ Progressive Fields ก็คือ ถ้าคนนี้เคยกรอกข้อมูลบางอย่างไปแล้ว ครั้งต่อไปก็ไม่ต้องถามซ้ำ ถามข้อมูลอื่นแทน ส่วน Hidden Fields ก็เอาไว้ส่งข้อมูลบางอย่างแนบไปกับฟอร์ม แบบที่ผู้ใช้มองไม่เห็น
เข้าใจครับ สุดท้ายในกลุ่มเครื่องมือเดิมที่น่าสนใจก็คือ CTAs หรือ Call to Actions
ใช่ค่ะ พวกปุ่มหรือ Pop-up ต่างๆ ที่เราวางไว้บนเว็บไซต์ เพื่อกระตุ้นให้เกิด action บางอย่าง
ไม่ใช่แค่ปุ่มธรรมดาธรรมดานะ เห็นว่ามีหลายแบบมาก
ใช่ค่ะ สร้างได้หลาย ๆ เลย ทั้ง Pop-up ดีไซน์สวย ๆ หลายแบบ มีแบบให้จอง meeting ผ่านลิงก์ Calendar ได้เลย มีแบบกดแล้วเล่นวิดีโอ มีแบบ countdown timer นับถอยหลังกระตุ้นความเร่งด่วน
ครับ
หรือแม้กระทั่งสร้างเป็นปุ่มกดแล้วลิงก์ไป WhatsApp เพื่อเริ่มแชทก็ได้ค่ะ
โห ครบเครื่องเลย การติดตั้งก็ง่ายๆ ผ่าน tracking code เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าติด tracking code ของ HubSpot ไว้บนเว็บแล้ว ก็สร้าง CTA ใน HubSpot แล้วเลือกว่าจะให้ไปแสดงที่หน้าไหนได้เลย
โอเคครับ นั่นก็เป็นภาพรวมเร็วๆ ของเครื่องมือที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว แต่ก็มีการปรับปรุงมีฟีเจอร์ใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ นะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดแล้ว ก็คือเครื่องมือและฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่แบบ AI เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ เริ่มกันที่ Lead Scoring เลยครับ เห็นว่าปรับโฉมใหม่เลย
ใช่เลยค่ะ เดิมที HubSpot จะมี property อันหนึ่งชื่อ HubSpot Score ใช่ไหมคะ
ครับผมให้คะแนนยังไงบ้างครับ
เขาแบ่งการให้คะแนนเป็น 3 แบบหลักๆ ค่ะ แบบแรกเรียกว่า Fit Score
Fit Score
ใช่ค่ะ Fit Score เนี่ยจะให้คะแนนโดยดูจากข้อมูลที่เรามีเกี่ยวกับ lead คนนั้น ว่าเขามีคุณสมบัติตรงกับ Ideal Customer Profile หรือลูกค้าในอุดมคติของเราแค่ไหน
อ๋อ ดูจากพวกข้อมูล demographic หรือ firmographic ใช่ไหมครับ เช่น ตำแหน่งงาน อุตสาหกรรม ขนาดบริษัท รายได้อะไรแบบเนี้ย
ถูกต้องค่ะ หรืออาจจะเป็นข้อมูลอื่น ๆ ที่เราเก็บใน property เช่น เขามีความเร่งด่วนในการใช้บริการแค่ไหน สนใจ solution ตัวไหนเป็นพิเศษ ซึ่งจุดสำคัญมาก ๆ ของ Fit Score ก็คือคุณภาพของข้อมูลที่เรามีนะคะ
อ่า ใช่เลย ถ้าข้อมูลเราไม่ครบไม่ถูกต้อง การให้คะแนนฟิตมันก็อาจจะเพี้ยนไปได้
ใช่ค่ะ ต้องใส่ใจเรื่อง Data Quality มาก ๆ ต่อมาแบบที่ 2 คือ Engagement Score ค่ะ
อันนี้ตามชื่อเลย คือดูเรื่องปฏิสัมพันธ์
ใช่ค่ะ วัดจากพฤติกรรมเลยว่าเขามี action หรือมีปฏิสัมพันธ์กับเรามากน้อยแค่ไหน เช่น เขาดูหน้าเว็บสำคัญสำคัญบ่อยแค่ไหน เปิดอีเมล คลิกอีเมล เข้าร่วม webinar ดูวิดีโอจบไหม
ครับ
หรือแม้กระทั่งถ้าเราส่ง Line Broadcast ไปแล้วเขากดคลิกลิงก์เราก็เอามานับเป็น engagement score ได้เหมือนกัน
โอ้โห ละเอียดมาก แล้วแบบที่ 3 ล่ะครับ
แบบที่ 3 เรียกว่า combine score ค่ะ ก็คือการเอา fit score กับ engagement score มาผสมกัน
อ๋อ เอามารวมกัน
ใช่ค่ะ โดยที่เรากำหนดน้ำหนักได้เองเลยว่าจะให้ความสำคัญกับ fit กี่เปอร์เซ็นต์ engagement กี่เปอร์เซ็นต์ เช่นอาจจะมองว่า fit สำคัญ 60% engagement 40%เพื่อให้ได้มุมมองที่มันรอบด้านมากขึ้น
เข้าใจแล้วครับ แล้วผลลัพธ์ที่เราเห็นมันออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนครับ
สำหรับ Fit Score กับ Engagement Score เนี่ย ระบบจะแสดงผลเป็นคะแนน แล้วก็แบ่งเป็นระดับให้เลยค่ะ Low Medium High ซึ่งเกณฑ์คะแนนตรงนี้เรากำหนดเองได้
ครับ
ส่วน Combine Score นอกจากคะแนนรวมแล้ว มันจะแสดงผลในรูปแบบ Matrix ด้วยค่ะ เป็นตาราง 9 ช่องเลย
Matrix ยังไงครับ
ก็คือแกนหนึ่งเป็น Fit Low Medium High อีกแกนหนึ่งเป็น Engagement Low Medium High แล้วก็จะแบ่ง lead ของเราออกเป็น 9 โซนเลยค่ะ เช่นโซน A1 ก็คือพวกที่ Fit สูงสุดและ Engagement สูงสุด
อ๋อ เห็นภาพเลย แบบนี้คือชัดมากว่า lead คนไหนอยู่กลุ่มไหน
ใช่ค่ะ ไปจนถึงกลุ่ม C3 ก็คือต่ำสุดทั้งคู่ Fit ก็ไม่ดี Engagement ก็น้อย
โอ้โห แบบนี้ประโยชน์ชัดเจนเลยนะครับ ว่าเอาไปทำอะไรต่อได้บ้าง
ชัดเจนมากค่ะ อย่างแรกเลยคือช่วยจัดลำดับความสำคัญ prioritize ให้ทีมขายว่าควรจะติดต่อใครก่อนหลัง
ครับ
กลุ่ม A1 นี่ต้องรีบโทรเลย
ใช่ค่ะ
ส่วนกลุ่ม C3 อาจจะยังไม่ต้องรีบ อาจจะเก็บไว้ใน list สำหรับ nurture ต่อไปก่อน
ครับผม
แล้วก็นอกจากให้เซลล์ใช้แล้ว ฝั่ง Marketing เองก็เอาไปใช้เป็นเงื่อนไขในการทำ Automation ที่มันเฉพาะเจาะจงมากขึ้นได้ด้วย
เช่น
เช่นอาจจะสร้าง workflow ว่าถ้า lead คนไหนมี combined score อยู่ในกลุ่ม A1 หรือ B1 ให้ส่งอีเมลเสนอโปรโมชั่นพิเศษ หรือให้ส่วนลดอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ทำให้การทำ segmentation หรือ personalization มันคมขึ้นไปอีกขั้นเลย
ถูกต้องค่ะ มันเปลี่ยนจากการที่เราอาจจะดูแค่ว่าใครกรอกฟอร์มล่าสุด มาเป็นการดูมิติเรื่องคุณภาพหรือ fit แล้วก็ความสนใจหรือ engagement ประกอบกันด้วย
เหมือนยกระดับการจัดการ leads จากการใช้ความรู้สึกมาเป็นการใช้ Data มากขึ้นจริง
ใช่เลยค่ะ ทำให้การทำงานมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ๆสุดยอดครับ ฟีเจอร์นี้น่าสนใจมากจริง ๆ มาต่อกันที่อีกตัวที่ก็น่าจะใหม่เหมือนกันคือ Buyer Intent ใช่ไหมครับ อันนี้ดูเหมือนจะเน้นไปทาง B2B เป็นพิเศษเลย
ใช่ค่ะ ตัว Buyer Intent เนี่ย หลักการของมันคือพยายามจะตรวจจับให้เราเห็นว่ามีบริษัทไหนบ้างกำลังเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราอยู่
เอ๊ะ บริษัทนะครับ ไม่ใช่คน
เน้นที่ระดับบริษัทค่ะ คือถึงแม้ว่าคนที่เข้ามาดูเว็บ เขาจะยังไม่ได้กรอกฟอร์ม ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
ครับ
แต่ระบบพยายามจะระบุให้ได้ว่าการเข้าชมครั้งนั้นๆ น่าจะมาจากเครือข่ายของบริษัทอะไร
โห แล้ว HubSpot รู้ได้ยังไงครับ ถ้าเขายังไม่บอกเรา อันนี้น่าสนใจมาก
มันใช้หลาย ๆ เทคนิคประกอบกันค่ะ อย่างแรกที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาคือวิเคราะห์จาก IP address
อ๋อ ถ้าเป็น IP ของบริษัทหรือองค์กรใหญ่ ๆ ก็อาจจะพอระบุได้
ใช่ค่ะ เช่น รู้ว่ามาจากมหาวิทยาลัยนี้หรือบริษัทนี้ อีกทางหนึ่งคืออาศัยข้อมูลโดเมนของบริษัทค่ะ เช่น @companyname.com
ครับ
ที่อาจจะเชื่อมโยงกับผู้เข้าชมผ่านคุกกี้ในเบราว์เซอร์ของเขา ซึ่งตรงนี้ต้องเน้นย้ำมาก ๆ เลยนะคะว่า
ครับ
มันไม่ใช่การที่ HubSpot ไปแอบดูอีเมลส่วนตัวของใครนะคะ แต่เป็นการพยายามระบุความเป็นไปได้ว่า การเข้าชมนั้นๆน่ะมาจากเครือข่ายขององค์กรไหน ผ่านโดเมนที่อาจจะเคยมีการเชื่อมโยงกันไว้
เข้าใจครับ คือไม่ได้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล แต่พยายามระบุองค์กรที่น่าจะกำลังสนใจเราอยู่
ถูกต้องค่ะ เป้าหมายคือระบุ company level intent
แล้วข้อมูลที่เราจะเห็นในหน้า Buyer Intent นี่มีอะไรบ้างครับ
เราก็จะเห็นเป็น list เลยค่ะว่ามีบริษัทชื่ออะไรบ้างที่เข้ามาดูเว็บเรา
ครับ
แล้วก็เห็นว่าเขาดูหน้าไหนบ้าง ดูไปกี่ครั้ง ดูล่าสุดเมื่อไหร่
โห ละเอียดเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ บางที AI ก็จะช่วยไป research ข้อมูลเบื้องต้นของบริษัทนั้นๆ มาให้ด้วย เช่น อยู่ในอุตสาหกรรมอะไร ขนาดประมาณไหน มีพนักงานกี่คน รายได้เท่าไหร่ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างนะคะ แล้วแต่ว่า AI หาเจอไหม
ครับ
และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ถ้าใน HubSpot CRM ของเรา มี Contact หรือรายชื่อคนจากบริษัทนั้น ๆ อยู่แล้ว ระบบก็จะแสดงให้เห็นด้วยว่าบริษัทนี้มี Contact ใครอยู่ในระบบเราบ้าง
โอ้โห อันนี้คือดีมากสำหรับทีมขาย B2B เลยนะ
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นสัญญาณหรือสัญญาณเตือนล่วงหน้าให้ทีมขายรู้เลยว่า เฮ้ย บริษัท A กำลังเข้ามาดูหน้า pricing ของเราอยู่นะ หรือบริษัท B เข้ามาอ่าน case study ตัวล่าสุดของเรา
ทั้งๆที่เขายังไม่ได้ติดต่อเข้ามาเลย
ใช่ค่ะ เขาอาจจะยังอยู่ในช่วง research ยังไม่พร้อมคุย แต่เราเห็นสัญญาณนี้ก่อนแล้ว ทีมขายก็สามารถเอาข้อมูลนี้ไปวางแผนต่อได้ว่า จะลองติดต่อไปดีไหม หรือจะรออีกสักพัก
หรือฝั่ง Marketing ก็เอาไปใช้ทำ Target Account Marketing หรือ ABM ได้เลยหรือบริษัทที่เป็น Target Account ของเราเนี่ยเขากำลังสนใจเรื่องอะไรกันอยู่
ใช่ค่ะ ช่วยในการปรับปรุงคอนเทนต์หรือ strategy ของเราได้ แต่ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันนะคะสำหรับฟีเจอร์นี้
ครับ
คือมันจะเห็นผลชัดเจนก็ต่อเมื่อเว็บไซต์ของเรามี traffic เข้ามาพอสมควรนะคะ ถ้า traffic น้อยๆเนี่ยสัญญาณที่จับได้ก็อาจจะยังไม่เยอะมาก
อ๋อ เข้าใจได้ครับ
แล้วก็เรื่องการตั้งค่าก็สำคัญค่ะ เราควรกำหนด target account ของเราให้ชัดเจน อาจจะระบุตาม industry ขนาดบริษัท ประเทศ แล้วก็กำหนดด้วยว่าการเข้าชมหน้าไหนถึงจะถือว่าเป็นการแสดง intent หรือความสนใจที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การเข้าชมทั่วไป
แต่โดยรวมแล้ว Buyer Intent นี่มันเปลี่ยนมุมมองเลยนะ จากเดิมที่เราส่วนใหญ่จะรอให้ลูกค้าติดต่อเข้ามา กลายเป็นว่าเราพอจะเห็นความสนใจในระดับองค์กรได้ก่อน ช่วยให้ทำงานเชิงรุกหรือ proactive ได้มากขึ้น
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนเปิดมิติใหม่ในการหาลูกค้า B2B จริง ๆ
น่าทึ่งมากครับ มาต่อกันที่อีกตัวที่ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน Marketing Studio ตัวนี้ยังเป็นเบต้าอยู่ใช่ไหมครับ แต่เห็นว่าจะมาแทน Campaign Tool เดิม
ใช่ค่ะ Marketing Studio เนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องมือสำหรับวางแผนแล้วก็บริหารจัดการแคมเปญการตลาดแบบครบวงจรเลยค่ะ อยู่ในที่เดียว
ครบวงจรยังไงครับ แล้ว AI เข้ามาช่วยตรงไหนบ้าง
จุดเด่นมาก ๆ ของมันคือใช้ AI เข้ามาช่วยตั้งแต่ขั้นตอนการวางแผนแคมเปญเลยค่ะ
วางแผนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เราแค่ใส่ข้อมูลเบื้องต้นเข้าไป เช่น objective หรือเป้าหมายของแคมเปญนี้คืออะไร ระยะเวลาเท่าไหร่ กลุ่มเป้าหมายเป็นใคร มีรายละเอียดอะไรบ้าง หรือแม้กระทั่งอัปโหลดไฟล์ PDF ที่เป็น campaign brief ของเราเข้าไปก็ได้ค่ะ
ครับ แล้ว AI ทำอะไรต่อครับ
AI ก็จะช่วยร่างโครงสร้างของแคมเปญนั้นๆ ออกมาเป็น flow chart ให้เราเลยค่ะ
โห เป็น flow chart เลย
ใช่ค่ะ มันจะแนะนำเลยว่าแคมเปญแบบนี้น่าจะต้องมีกิจกรรมอะไรบ้าง ลำดับก่อนหลังควรเป็นยังไง เช่น อาจจะต้องสร้าง landing page 2 หน้า ทำฟอร์ม 1 อัน ส่งอีเมล sequence 3 ฉบับ ต้องมี ads บน Facebook กับ Google นะ ต้องสร้าง social post สำหรับโปรโมทกี่โพสต์อะไรแบบเนี้ยค่ะ
โห เหมือนมี AI มาช่วยคิดโครงสร้างแคมเปญให้เบื้องต้นเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ลดเวลาในการคิดโครงไปได้เยอะเลย แล้วนอกจากช่วยคิดแผนแล้วเนี่ย มันยังออกแบบมาสำหรับการทำงานร่วมกันในทีม Marketing ด้วยค่ะ
ทำงานร่วมกันยังไงครับ
ใน flowchart ที่ AI ร่างมาหรือที่เราปรับแก้เองแล้วเนี่ย เราสามารถ assign task ในแต่ละจุดของ flowchart ให้กับสมาชิกในทีมได้เลย
อ๋อ มอบหมายงาน
ใช่ค่ะ กำหนด due date ได้ ใส่คอมเมนต์หรือหน้าไฟล์ที่เกี่ยวข้องในแต่ละ task ได้เลย เช่น task สร้าง landing page ก็มอบหมายให้คนนี้ task เขียนอีเมล copy ก็มอบหมายอีกคน
แล้วการติดตามความคืบหน้าล่ะครับ ดูได้ง่ายไหม
ดูได้หลายมุมมองเลยค่ะ จะดูเป็น flow chart แบบเดิมก็ได้ จะดูเป็น calendar view ตาม timeline ก็ได้ หรือจะดูเป็น Kanban board ลากการ์ดตามสถานะงานก็ได้ หรือดูเป็น task list ธรรมดาก็ได้ค่ะ
อ๋อ เลือกมุมมองได้ตามถนัดเลย
ใช่ค่ะ แล้วมันยังช่วยรวบรวม Marketing Assets ทั้งหมดที่เกี่ยวกับแคมเปญนี้ไว้ในที่เดียวด้วย ทำให้หาข้อมูลง่าย ทำงานเป็นระบบมากขึ้น
เข้าใจเลยครับ ถ้ามองภาพรวมเนี่ยการมี Marketing Studio ก็น่าจะช่วยให้การจัดการแคมเปญใหญ่ ๆ ที่มันมีหลายส่วนประกอบมีหลายคนเกี่ยวข้องเนี่ย เป็นระเบียบมากขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ ลดความสับสน ติดตามงานได้ง่ายขึ้น เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้น โดยมี AI ช่วยเป็นเหมือนผู้ช่วยเริ่มต้นในการวางโครงสร้างให้
ยอดเยี่ยมครับ ฟีเจอร์ใหม่ ๆ นี่เน้นเรื่อง AI กับ Data Driven ชัดเจนจริง ๆ นะครับ ทีนี้ขยับมาดูฝั่ง Content Hub บ้าง ถึงแม้จะเป็นโมดูลแยก แต่ก็ดูจะเกี่ยวข้องกับการตลาดสูงมากเลย
ถูกต้องค่ะ จริงๆ Content Hub ก็คือการพัฒนาต่อยอดมาจากตัว CMS Hub เดิมนั่นแหละค่ะ แต่ทำให้มันเป็นศูนย์กลางของการสร้างและจัดการคอนเทนต์ทุกรูปแบบจริง
ครับ มีอะไรบ้างนะครับใน Content Hub
ก็จะมีพวก website builder landing page blog อันนี้คือพื้นฐานเดิม
ครับ
แล้วก็มี video hosting ที่ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีของใหม่ที่น่าสนใจเพิ่มเข้ามาอย่างเช่น podcast hosting
โห มี Podcast Hosting ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเครื่องมือช่วยสร้าง case study โดยเฉพาะ แล้วก็มีฟีเจอร์เด็ดชื่อ Remix ค่ะ
เดี๋ยวๆนะครับ เมื่อกี้บอกว่ามี landing page กับบล็อกด้วย แสดงว่ามันย้ายมาจาก Marketing Hub เหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ ปัจจุบัน landing page กับบล็อกถูกย้ายไปรวมอยู่ใน Content Hub แล้ว
อ้าว แล้วอย่างนี้คนใช้ Marketing Hub ต้องซื้อ Content Hub เพิ่มด้วยไหมครับเนี่ย
จริงๆ HubSpot ก็แนะนำให้ใช้คู่กันนะคะ แล้วเขาก็มีแพ็กเกจแบบ Bundle ที่ซื้อคู่กันแล้วได้ราคาพิเศษด้วย เพราะว่าข้อมูลพฤติกรรมที่เกิดบน Content Hub เนี่ย มันส่งผลโดยตรงกับการตลาดอยู่แล้ว
อ๋อ เช่น คนเข้ามาอ่านบล็อกหรือดูวิดีโอบนเว็บ
ใช่ค่ะ ข้อมูลพวกนี้เช่น ดูวิดีโอไปกี่เปอร์เซ็นต์ ฟังพอดแคสต์ตอนไหน มันสามารถเอาไปใช้ใน Marketing Hub ต่อได้เลยทันที เช่น เอาไปเป็นเงื่อนไขใน Workflow Automation หรือเอาไปคิดเป็นส่วนหนึ่งของ Engagement Score ที่เราคุยกันไปตอนต้น
เข้าใจเราครับ คือมันทำงานเชื่อมกันอยู่แล้ว ใช้คู่กันก็จะดีที่สุด แล้วใน Content Hub เองมี AI อะไรที่น่าสนใจมาช่วยนักการตลาดได้บ้างครับ
มีหลายตัวเลยค่ะ อย่างเช่น AI Audio Blog อันนี้คือมันสามารถสร้างเสียงอ่านบทความบล็อกของเราให้กลายเป็นไฟล์เสียงได้เลย
อัตโนมัติเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี AI ช่วยแนะนำการสร้าง landing page มี AI ช่วยตัดต่อวิดีโอเป็นคลิปสั้นๆ หรือ video clipping ซึ่ง AI ด้านวิดีโอนี้เขาพัฒนาเร็วมาก อาจจะต้องลองใช้ดูเรื่อยๆ ค่ะ
Podcast Hosting ก็น่าสนใจ ทำอะไรได้บ้างครับ นอกจากเก็บไฟล์เสียง
เราอัปโหลดไฟล์เสียงที่เราอัดมาเองเข้าไปได้ หรือจะลองใช้ text to speech ให้ AI อ่านสคริปต์ที่เราเตรียมไว้ก็ได้นะคะ แต่คุณภาพเสียงก็อาจจะยังสู้เราอัดเองไม่ได้เท่าไหร่
ครับ
พออัปโหลดไปแล้ว HubSpot ก็จะจัดการเรื่องการสร้าง RSS feed ให้เลย เพื่อที่เราจะเอาฟีดเนี่ยไป submit ตามแพลตฟอร์มพอดแคสต์ต่างๆ อย่าง Spotify Apple Podcast
อ๋อ จัดการฟีดให้ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็สามารถ sync ไปเป็นวิดีโอโพสต์ลง YouTube ได้อัตโนมัติด้วย ซึ่งเรื่องพอดแคสต์เนี่ย ก็น่าจะมีประโยชน์กับสิ่งที่เรียกว่า AEO หรือ AI Engine Optimization ด้วยนะคะ
AEO
คล้ายๆ SEO แต่สำหรับ AI ค่ะ คือช่วยให้พวก Search Engine หรือ AI เข้าใจเนื้อหาในไฟล์เสียงของเราได้ดีขึ้น
น่าสนใจครับ และเครื่องมือสร้าง Case Study ด้วย AI ล่ะครับ
อันนี้ก็น่าจะช่วยลดเวลาได้เยอะเลยค่ะ เราแค่ป้อนข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้า ปัญหาที่เขาเจอ โซลูชันที่เราช่วย แล้วก็ Key Success หรือผลลัพธ์ที่วัดผลได้เข้าไปค่ะ
ครับ
AI ก็จะช่วยร่างโครงสร้างหรือเนื้อหาเบื้องต้นของ Case Study ออกมาให้เลยทำให้เราสร้างคอนเทนต์ประเภทนี้ที่ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือได้เร็วขึ้นค่ะ
ดีเลยครับ Case Study เนี่ยสำคัญแต่ทำทียุ่งยากเหมือนกัน แล้ว Remix ล่ะครับ ชื่อดูสนุกดีมันคืออะไรครับ
Remix นี่เป็นฟีเจอร์ที่เจ๋งมาก ๆ เลยค่ะ มันคือเครื่องมือที่ใช้ AI ช่วยแปลงคอนเทนต์ต้นฉบับที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ให้กลายเป็นคอนเทนต์รูปแบบอื่น ๆ ได้หลากหลายมาก ๆ ในคลิกเดียวเลย
แปลงคอนเทนต์ แปลงยังไงครับ จากอะไรเป็นอะไรได้บ้าง
สมมุติว่าเรามีบล็อกโพสต์ยาว ๆ อยู่หนึ่งอันใช่ไหมคะ
ครับ
เราเอาบล็อกโพสต์อันนั้นใส่เข้าไปใน Remix
ครับ
แล้ว Remix เนี่ยสามารถช่วยเราสร้างอีเมลสั้น ๆ สรุปประเด็นสำคัญจากบล็อกนั้น เพื่อส่งให้ลูกค้าได้
อ๋อ
หรือช่วยสร้างโซเชียลโพสต์หลาย ๆ แบบเลยสำหรับโพสต์บน Facebook LinkedIn Twitter โดยดึงเนื้อหามาจากบล็อกเดียวกัน
โอ้
หรือช่วยสร้าง ad copy สั้น ๆสำหรับเอาไปยิงโฆษณาโปรโมทบล็อกนั้นก็ได้ หรือแม้กระทั่งช่วยร่างสคริปต์สำหรับทำพอดแคสต์สั้น ๆ พูดถึงประเด็นในบล็อกนั้นก็ได้เหมือนกันค่ะ
เฮ้ย นี่มันเครื่องมือแบบ Content Repurposing อัตโนมัติเลยนี่นา
ใช่เลยค่ะ มันช่วยทุ่นแรงในการเอาคอนเทนต์ชิ้นเดียว มาแตกยอดไปใช้ในช่องทางอื่น ๆ ได้เยอะมาก ๆ
สุดยอดเลยครับสำหรับคนทำ Content Marketing นี่น่าจะชอบมาก คำถามสำคัญเลยครับ แล้วคุณภาพของคอนเทนต์ที่ AI มันสร้างออกมาเนี่ย ไม่ว่าจะจาก Remix หรือจาก Marketing Studio ตอนวางแผนแคมเปญมันจะดีแค่ไหน มันจะตรงกับที่เราต้องการจริงๆเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ คุณภาพ ความแม่นยำ ความตรงประเด็นของคอนเทนต์ที่ AI สร้างเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเรียกว่า Brand Voice ที่เราไปตั้งค่าไว้ใน HubSpot ค่ะ
Brand Voice คืออะไรครับ ช่วยอธิบายหน่อยครับ
Brand Voice ก็คือการที่เราต้องไปสอน หรือให้ข้อมูลกับ AI ของ HubSpot ให้มันรู้จักแบรนด์ของเราก่อนค่ะ
สอน AI สอนอะไรบ้างครับ
ก็เช่น กลุ่มเป้าหมายหลักของเราคือใคร สินค้าหรือบริการที่เราขายคืออะไร จุดเด่นหรือ Key Selling Point ของเราคืออะไร แล้วก็ที่สำคัญคือ Tone of Voice หรือน้ำเสียงของแบรนด์เราเป็นแบบไหน
อ๋อ เช่น อยากให้ดูเป็นทางการ หรือเป็นกันเองหรือสนุกสนานตลกตลก
ใช่ค่ะ ยิ่งเราให้ข้อมูลพื้นฐานพวกนี้กับ AI ได้ละเอียดและชัดเจนมากเท่าไหร่เนี่ย AI ก็จะยิ่งสามารถสร้างสรรค์คอนเทนต์ ไม่ว่าจะใน Marketing Studio หรือใน Remix ได้ตรงกับความต้องการของเรามากขึ้น และสะท้อนความเป็นแบรนด์ของเราได้ดีขึ้นเท่านั้นค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนเราต้องจูน AI ให้รู้จักตัวตน รู้จักภาษาของเราก่อน มันถึงจะทำงานได้ดีที่สุด ไม่งั้นมันก็อาจจะสร้างอะไรกลางๆออกมา
ถูกต้องค่ะ การ set up ตรงนี้สำคัญมาก อาจจะต้องใช้เวลาลองปรับจูนดูในช่วงแรกค่ะ
โอเคครับ วันนี้เราก็ได้สำรวจภาพรวมการอัปเดตครั้งใหญ่ของ HubSpot ไปพอสมควรเลยนะครับ โดยเฉพาะในฝั่ง Marketing Hub แล้วก็ส่วนที่เชื่อมโยงกับ Content Hub ซึ่งเห็นชัดเลยว่า AI เข้ามามีบทบาทเยอะมากจริง
ใช่ค่ะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าทิศทางของ HubSpot เนี่ยมุ่งไปที่การนำ AI มาช่วยยกระดับการทำงานของนักการตลาดในแทบจะทุกขั้นตอนเลย
ๆ ครับ ตั้งแต่การทำความเข้าใจลูกค้าเชิงลึกมากขึ้น ด้วย Lead Scoring แบบใหม่ หรือ Buyer Intent
ใช่ค่ะ การวางแผนและบริหารแคมเปญให้เป็นระบบมากขึ้นด้วย Marketing Studio
ไปจนถึงการสร้างและกระจายคอนเทนต์ให้มันมีประสิทธิภาพ และทุ่นแรงมากขึ้น ด้วยเครื่องมือใน Content Hub อย่างพวก Podcast Hosting Case Study Tools หรือ Remix ที่แปลงคอนเทนต์ได้หลากหลาย
ซึ่งการใช้งาน Marketing Hub คู่กับ Content Hub เนี่ย ก็ดูจะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก ๆ เลยนะคะสำหรับการทำ Inbound Marketing และ Content Marketing ในยุคปัจจุบัน
ใช่เลยครับ แต่ก็อย่างที่คุยกันเนาะว่าเครื่องมือเหล่านี้มันเป็นแค่ตัวช่วย
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญมันยังอยู่ที่กลยุทธ์ที่เราวาง และข้อมูลที่เรามีและป้อนเข้าไปให้ระบบ
ครับ AI ช่วยให้เราทำงานเร็วขึ้น ได้ข้อมูลเชิงลึกมากขึ้น แต่การตัดสินใจ การวางทิศทาง ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ มันก็ยังต้องมาจากนักการตลาดเอง
ถูกต้องที่สุดค่ะ
ทีนี้ถ้าจะให้สรุปหรือทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อเนี่ย ก็น่าสนใจนะครับว่าการที่เรามีเครื่องมือ AI ที่มันล้ำๆแบบนี้เข้ามาช่วยเนี่ย
ค่ะ
ทั้งช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้าได้ลึกขึ้น อย่าง Buyer Intent ช่วยจัดลำดับความสำคัญให้เราอัตโนมัติด้วย Lead Scoring แถมยังช่วยสร้างช่วยกระจายคอนเทนต์ข้ามแพลตฟอร์มได้ด้วย Remix หรือ Marketing Studio
ค่ะ
คำถามคือมันจะเปลี่ยนวิธีคิดหรือวิธีการวางแผนกลยุทธ์การตลาดของเราไปจากเดิมได้อย่างไรบ้าง นอกเหนือไปจากแค่ว่ามันทำให้เราทำงานเร็วขึ้นสะดวกขึ้น
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะศักยภาพของเครื่องมือพวกนี้ มันอาจจะไม่ได้หยุดอยู่แค่การทำงานได้เร็วขึ้น แต่มันอาจจะเปิดประตูไปสู่ วิธีการเข้าถึงลูกค้าแบบใหม่ๆ การวัดผลที่แตกต่างออกไป หรือการสร้างสรรค์แคมเปญในรูปแบบที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนก็ได้นะคะ
ใช่เลยครับ อาจจะต้องลองเอาไปขบคิดต่อยอดกันดูนะครับ ว่าเราจะใช้ประโยชน์จากความสามารถใหม่ ๆ เหล่านี้ เพื่อยกระดับกลยุทธ์การตลาดของเราไปอีกขั้นได้อย่างไรบ้าง
ค่ะ
เอาล่ะครับ วันนี้ก็หวังว่าการสำรวจข้อมูลที่เรานำมาฝากกัน จะเป็นประโยชน์และจุดประกายไอเดียใหม่ๆให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม
ขอบคุณค่ะ